สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 Official นะครับผมวันนี้นะครับก็เอารถแห่นะครับมาเล่นตามคำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับผมตอนนี้ก็เล่นจบไปแล้วหนึ่งรอบนะครับผมเหลืออีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้ทางเวทีเช็คระบบเสียง sound นะครับผมก็จะได้เล่นอีกรอบหนึ่งนะครับต้องขอบคุณนะครับบอสโจขอบคุณอิหล่าขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับผมนี่วันนี้นะครับผมมีมาลัยจะให้ทีมงานทุกคน ด้วยนะครับผมแล้วก็มีให้อิหล่าด้วยนะครับผมนี่ครับ โอเคเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ทีมงานกันนะครับผมว่าจะรู้สึกเป็นไง
ขอบคุณเสี่ยอาร์มด้วยนะคะ ก็เพราะว่า มันยังคิดฮอดเจ้า หูอยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันสองหาเจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชทน้องแน่ก็ได้ ขอให้ใจน้องรู้สึกดีบ่ทันสาวหา น้องขอโทษได้บ่ตอนนี้ ตื่นเต้นอีหลีค่ะเบิ่งติล่ะ
ปื
นางจ้องห
ปาด
๊ดคนบักลายนะครับ
นูอยู่
น้องอุ๋งอิ๋งไทรถแห่ได้เนี่ย
แตกว่าซั่นน่ะ ฮ้อนบ่ค่ะ
ตื่นเต้นได้เนี่ยตื่นเต้นได้เนี่ย นักดนตรีก็กดดันว่าสั่นได้เนี่ย ว่าแต่แกะมาได้น้องลา
อ๋อค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
ว่าแต่แกะมาเลย
เล่นได้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ แต่วงลาก็ยังเล่นบ่ได้ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะขอบพระคุณทีมงานไทรถแห่ด้วยนะคะ
เสียงปรบมือดังๆครับขอบพระคุณครับพี่น้องครับผ่านพ้นไปนะครับผมกับความสุขด้านหน้ารถแห่กับพวกเราไทรถแห่นะครับแล้วก็ศิลปินรับเชิญนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผมขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนกันละกันเนาะออกพรรษานี้พบเจอกับพวกเราในรูปแบบรถแห่นะครับในรูปแบบ12ล้อนะครับฝากติดตามทางช่องทาง YouTube ไทรถแห่อีสานเรคคอร์ดนะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook ไทรถแห่อีสานมักลำครับขอให้ท่านมีความสุขในการรับชมนะครับคอนเสิร์ตลำเพลินฝั่งเพชรนะครับสาวน้อยลำ
เฮ็ดหลายล้อแท้จ้าที่เอาไว้ใช้ล้อ
ไปไหนแนะ
เพลินในค่ำคืนนี้ส่วนพวกเราไทรถแห่ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครั
ดีใจหลายๆจาก
บ
FC คนหนึ่ง ดีใจอันพูดบอก อีหลี ขอบคุณอีหลา
อีหล่าไปแต่งตัวก่อน
โอเคครับโอเคอีหลาขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้
เดี๋ยว
จาก FC ผู้หนึ่งอีหลี
พี่ หาเบิ่งอยู่บ่จ๊ะ
อะไรนะ
หาอยู่เบิ่งคอนเสิร์ตหมอลำบ่จ๊ะ
แต่อยู่โอเคโอเค bye bye
เบิ่งลาเด้อ
โอเค
ลาไม่แต่งตัวกันอีหลารถอยู่ทั้งหลัง
<laughs> ครับโอเคครับ เมื่อกี้ก็มอบมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับ ตอนนี้มีเซอร์ไพรส์ให้ทีมงานนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวรอพี่ชาเอาพวงมาลัยมานะครับผมเซอร์ไพรส์ที่ เอาเฮียชามาไหนไปดูไปดู ไหนพี่ชา ไหนนั่นเอามาหมดแล้ว
เอา
ให้ขึ้น นี่ไปเอามาลัยแล้วข้างบนเวทข้างบนรถแห่ มา
บ้าน
นี่ครับผม ใครไม่ขึ้นบ่ได้เด้
ไป
ขึ้นรถแห่เลยนะครับ
ลงมาทำไมไปเอาพวงมาลัย
ผมมีมาอะไรให้ทีมงานครับผม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงเอามาไหลก่อน
เสียครับถ่ายรูปเนี่ย
เสียงถ่ายรูปมาเลยเรียงกันมาเลย
ค่ะ
โอเค
อ้าว
เกมมา
น้องเจนมองกล้องหน่อย
พี่อ้อยพี่อ้อยพี่อ้อยไหน
มาอ้อย
ถือไปไหน โอ้ยไม่ได้ใช่อีกแล้ว พี่แก้วพี่แก้วอยู่ไหน พี่ลูกแก้ว อะไรของ
ข้างล่างขึ้นมาหรือยัง
ดีใจหลายครับที่มาที่รถแห่ครับแต่ว่า สวยงาม ไหนอะไรของน้อง ก็ดีใจหลาย ใช่ด้านมา ตาเต้ยตาเต้ยมา ไหนพี่ตาลล่ะ
ไหนล่ะ อันนี้หรือเปล่าเดี๋ยว
อันนี้5 แบงค์5 แบงค์ พี่ตาล พี่ตาลอันไหน
ทำไมมันสี่
ห้าอยู่ไหน ห้าอยู่ไหน
นั่นแหละนั่นแหละมือพี่อาร์มันอ่ะ
มา
ดานมา
มานักดนตรีนักดนตรีมาครับ
ไหนแม่จะให้นะพี่อาร์ม
แม่ให้
พี่บอก
ไปแม่เกมมา
มามามา
ไม่ถึง
แล้วถ่ายรูปรวมด้วย
นักดนตรีมาครับ
มา
มามามา เด้อใครยังไม่ได้
มา
มามามา
เป็นเด็กดีนะ แฟน
ครบยัง
แต่ชงล่ะแต่ชงล่ะ
แต่ชงได้ยัง
แต่ชงยังไม่ได้ดิ
แต่ชงไม่เอาใช่ไหม
นะครับ โอเคถ่ายรูปรวมแป๊บนึงถ่ายรูปรวมแล้ว มาถ่ายรูปรวมถ่ายรูป
เจ้าเจ้า
เอาแล้วบอลพี่บอลพี่บอล โอ้อยู่น้ำเถียงครับอันนี้อยู่น้ำเถียงกับบอลไทรถแห่นะครับฝากช่องด้วยวันนี้เสียงแห่มาก ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปมาป่า
เอาเด้อ อันนะ
นับยังนับยัง บอลแข่งกันหน่อยแล้ว
อ่ะนับหนึ่งสองสาม
โอเคครับก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับผมก็มอบมาลัยนะครับให้ทีมงานทุกคนนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่วันนี้ได้มานะครับแล้วก็มอบอะไรให้อิหล่านะครับแล้วก็นะครับผมให้ทีมงานนะครับผมทุกคนนะครับมีความสุขนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับก็ได้ทำตามสัญญาให้อิหล่าแล้วก็ครบทุกอย่างนะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์ให้ทีมงานด้วยนะครับผม เขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตผมทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ FC พลังเงียบ FC อิหล่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบอสโจขอบคุณ ซอนุชขอบคุณเชียนนท์ขอบคุณซอบีขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนนะครับน่ารักกับผมมากๆนะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะเดินหน้านะครับเต็มที่นะครับในการทำงานแล้วก็ ครับจะ support อิหล่า support สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อย support สาวน้อยลำเพลินโชว์ support พี่ๆทุกคนนะครับในทีมงานนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้เสี่ยอาร์ม JO1 Official แล้วก็เสี่ยอาร์มไทรถแห่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ